วันนี้ก็อยู่กับช่องส่องสีใสหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของแอปหาเงินออนไลน์นะครับ เข้าในส่วนของ Wallet แล้วก็ PayPal นะครับ มีชื่อว่า Cashzine นะครับชื่อตัวนี้นะ ตัวนี้เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ในส่วนของ Android ชื่อว่า Cashzine นะครับ iOS ชื่อว่า BuzzMat นะครับ ตอนนี้เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าล็อกอิน Facebook ด้วยกันเนี่ย มันจะเด้งออกอีกตัวหนึ่งนะ สมมติผมล็อกอินใน Android นะครับ Cashzine เนี่ยใช้ Facebook ล็อกอินเข้าไปปุ๊บ เป็น Facebook เดียวกันนะครับ มันก็จะล็อกใน iOS ออก แล้วก็เข้า Android แทนนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็จะเน้นรับทุกชั่วโมงนะครับนะรับชั่วโมงแล้วก็หมุนวงล้อนะ มันจะมีให้หมุน รับทุกชั่วโมงจะได้ชั่วโมงละหนึ่งร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้กล่องชั่วโมงเนี่ย อันนี้สามชั่วโมงนะครับจะได้หนึ่งร้อยเหมือนกัน นะก็กดรับไปก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนเนี่ยจะได้อยู่ เจ็ดพันห้าร้อยนะครับ ต่อหนึ่งคนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีล็อกอินประจำวันเนี่ยนี่ผมเพิ่งล็อกตัวนึงได้สี่วันนะครับ มันจะมีคำถามโบนัสนะครับ ก็ประมาณนี้เชิญเพื่อนสูงสุดวันหนึ่งก็ได้ ห้าหมื่น นะ หมุนวงล้อวันหนึ่งก็ได้ ห้าหมื่น เหมือนกันนะครับสูงสุดต่อวันแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงหรอก แล้วก็มีเล่นเกมนะครับ ก็มีเกมให้เล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะ ส่วนใหญ่ผมจะมาหมุนวงล้อซะมากกว่านะครับ เนี่ยมันก็จะมีสี่เวลาในการเล่นนะ อันนี้ของผมต้องรออ่าสองทุ่มนะครับถึงสี่ทุ่มนะ ถึงจะเข้าเล่นได้เลยเนี่ยกิจกรรมถัดไป อันนี้ผมก็มาหมุนไปแล้วนะครับสามช่วงเวลาก็คือตีห้าถึงสิบโมง สิบเอ็ดโมงถึง อ่าสิบสามเอ้ยสิบห้านาฬิกานะ แล้วก็สิบหกนาฬิกาถึงอ่าหนึ่งทุ่ม สองทุ่มถึงสี่ทุ่มก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค อ่ะวันนี้ผมได้คะแนนมาที่หนึ่งหมื่น อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่าในส่วนของการถอนเนี่ยถ้าเป็นถอนเข้า PayPal เนี่ยหนึ่งร้อยบาท ใช้คะแนนอยู่ที่ อ่าสองแสนห้าหมื่นนะครับ แต่ว่ามีค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่สิบ อ่าสิบห้าจุด อ่าสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่แหละ เพราะว่าเงินเข้า PayPal อยู่ที่ อ่าสิบเอ้ยแปดสิบสี่บาทกับหกสิบสตางค์ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่าในส่วนของถอนเข้า Wallet นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ เนี่ยใช้คะแนน สามแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน นะนะครับ ตัวนี้จะจ่ายชัวร์ๆนะครับสำหรับแอปนี้แต่ว่าคะแนนเนี่ย อาจจะได้ค่อนข้างช้านะครับ เติมเงินมือถือก็มีนะครับ แต่ว่าเติม ห้าร้อย นะขั้นต่ำนะ ใช้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของการอ่านข่าว เราก็เลื่อนเข้าไปอ่านได้นะครับ แต่ว่า คะแนนเนี่ยมันจะได้อาจจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ แล้วมันก็ค่อนข้างนานด้วยนะครับกว่าจะหมุนครบนะ เราก็ปัดๆเลื่อนๆไปๆมาๆก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีข่าวบางข่าวก็ใหม่บางข่าวก็เก่านะ อืม แต่ถ้าเลื่อน เอ่อ ช่วง feedback เป็นช่วงแรกนี่ก็จะเป็นของวันนี้นะครับ มันก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆนะ ก็ต้องเลื่อนลงไปก่อน ไม่งั้นมันไม่หมุนอีก อันนี้เป็นของวันก่อนนะ อ่ะ มันก็จะมีบอกวันนะครับ นี่ก็เจ็ด เจ็ดวันที่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้สามวันที่แล้ว เราก็สามารถ เอ่อ เช็ควันได้นะครับ อ่ะ อ่ะ เราต้องเลื่อนขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย อ่ะ อันนี้น้ำมันลดพรุ่งนี้นะครับเนี่ย อันนี้หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว น้ำมันจะลดพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็กดกล่องไปปุ๊บ ก็จะรับคะแนนไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ คือมันได้ค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเกมกับ เฮ้ย ตอบคำถาม ผมลืมตอบคำถามเนี่ย แต่ว่าหนึ่งคำถามได้ห้าสิบนะครับ ซึ่งถ้าตอบผิดหมดก็ไม่ได้นะ เอ่อ ดาววีนัสหรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ เฮ้ย ตอบมั่วๆเนี่ย โอ้โห เออ อืม ตอบ มีเวลาให้หกวินาทีนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเลย อ่ะ ก็ได้มาห้าสิบคะแนน ห้าสิบเหรียญ ถ้าดูวิดีโอก็รับอีกหนึ่งร้อย ดูโฆษณาไป อ่ะ กดย้ำสองทีนะครับ อ่ะ กดย้ำไป กดจนกว่ามันจะขึ้นนั่นแหละ โอ้โห ไม่ขึ้นให้ด้วยนะ อ่ะ สองทีปุ๊บ ก็ทำตามที่มันบอกแล้ว อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมน่าจะลองดูอีกทีว่าจะถอนเข้า PayPal หรือว่าจะถอนเข้า Wallet ดี แต่ผมก็ยังไม่เคยถอนเข้า Wallet นะ ส่วนตัวถอนเข้าในส่วนของ PayPal ไปแล้วสองครั้งนะครับ อันนี้คะแนนรวมทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจ เล่นนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็รหัส เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ